สวัสดีครับผม ไปจิ้มหน่อข่าพี่น้อง ไปเบิ่งกัน <laughs> เฮ็ดแนวแปลกๆ บ่ได้หาปลาครับ เบิ่งกอหน่อข่าครับ จิ้มหน่อข่าเนาะพี่น้อง หน่อข่าปลูกเองนะครับ นี่ อันนี้ผมปลูกไว้ปีที่แล้วนี่ครับ ปีก่อน ปีก่อนหมดปีที่แล้ว เบิ่งหน่อมันนะ หน่อใหญ่ขนาด จักพันธุ์หยัง ผมก็ได้ ผมขุดมาปลูก บ่แม่นหน่อข่าบ้านเด้ หน่อข่าป่านะครับ แต่ว่ามันพันธุ์ใหญ่ขนาด หน่อใหญ่ขนาดครับ หน่อข่าพี่น้อง โอ้ ปลูกกอเดียวด้วยนี่ หน่อใหญ่ขนาด เป็นหน่อข่าป่าครับ แต่บ่รู้พันธุ์หยัง เบิ่งใส่เบิ่ง กอ นี่ กอนี่ ครับผม กอเดียวครับนี่ งานสองกอครับ โอ้ย พอแกงแล้วนี่ครับ เหลือหลายกออยู่ครับ
รุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถฮุดนา เฝ้านำฟ้า รีบนำฝน
หน่อข่าครับ หลายครับ หน่อข่าปลูกไว้พี่น้องเอ้ย 10 กว่ากอนี่แหละ ได้ผลมีแต่หน่อใหญ่ๆ เลย สิไปให้ยายแกงนี่ นี่ ผมปลูกไว้ปีที่ 2 แล้วนี่ครับ ผลงานครับ ส่ำนี้แหละ โอ้ย ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วครับ นี่หน่อใหญ่เลยครับ พุ้นนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีก โอ้ย หน่อนี่ก็ได้ พอแกงแล้วครับนี่ แจ๋ว